สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Bitcoin มีการ rebound ปรับตัวขึ้นมาที่ประมาณ 30,300 ดอลลาร์ ยังคงเป็นไปตามทิศทางที่ผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวานนี้ และแนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นยังไง ลองไปรับฟังข้อมูลที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ใครขึ้นรถทันกันบ้างยังไง คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 20 เดือน 7 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นเลยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมกดละไลค์กันหน่อยเนาะขอสัก 200 ไลค์ก็ยังดีนะครับยังไงขอกำลังใจแค่นี้จริงๆนะครับอย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยเนาะฝากเพื่อนๆทุกคนไว้ด้วยนะครับโอเคเรามาดูทิศทางของ Bitcoin ในภาพระยะสั้นแล้วกันนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีแท่ง rejection แท่งนี้เนาะหรือเป็นแท่งกลับตัวบริเวณโซนสีเขียวๆที่ผมทำเอาไว้นะก็คือจะเป็นกรอบนี้นะครับผมมองตามลูกศรนี้เลยเนาะผมก็เลยมองว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสนะที่จะ rebound ปรับตัวขึ้นมาได้แท่งนี้เป็นสัญญาณกลับตัวแท่งนี้ก็เป็นเหมือนแท่งกลับตัวเหมือนกันนะครับและก็ระยะสั้น8ชั่วโมงกำลังจะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ฉะนั้นแล้ว target ตรงนี้เนี่ยผมยังคงมองว่า Bitcoin จะขึ้นต่อได้อยู่นะครับผมจะทำป้ายราคาเอาไว้ให้อยู่3เป้าโดยประมาณนะครับมีโอกาสที่ราคา Bitcoin จะขึ้นไปถึงทั้งหมดอยู่ที่ว่าขึ้นไปถึงจุดไหนแล้วเกิดสัญญาณในการกลับตัวผมหมายถึงแท่งเทียนที่จะกลับตัวแบบนี้เพื่อนๆก็ค่อยโฟกัสการ TP ขา long หรือจะโฟกัสฝั่งที่อาจจะมองลงหลังจากนี้ก็ได้นะครับเนื่องจากเรามีสัญญาณ bearish divergence ค้างไว้อยู่เนาะราคาที่พุ่งสูงขึ้นแต่ volume เนี่ยลดต่ำลงนะครับอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่เป็นการ confirm นะเพื่อนๆจะเห็นว่าเรามีการเบรกผ่าน neckline channel ขาลงระยะสั้นออกมาแล้วนะครับเป็นแท่งเทียนในการเบรกแท่งก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็แท่งนี้ยังคงเบรกอยู่แล้วก็เป็นการกลับมายืนเลยครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ยใน time frame 4ชั่วโมงได้เห็นไหมครับพุ่งไม่ผ่าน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 บอกว่าเพิ่งจะผ่านได้ผมก็เลยมองโอกาสในการที่จะไปต่อแล้วกันก็ไม่รู้ว่าผมอาจจะกาวไปหรือเปล่านะครับในภาพระยะสั้นนะมองเป็นการ rebound ไปถึงช่วง 31,000 เลยทีเดียวอันนี้ก็ลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับซึ่งผมเองก็ได้มีการเปิด position เข้าไปเหมือนกันนะครับแต่ผมส่วนใหญ่ในช่วงนี้เลยนะก็จะเทรดเป็นในฝั่งของ bot trade ซะมากกว่านะครับอันนี้ผมก็เข้าไปสักระยะแล้วนะครับก็ช่วงประมาณ low ที่ผมได้บอกไปในคลิปเมื่อวานแหละผมเข้าไปแถวๆช่วงนี้นะครับเพื่อนๆใครที่อยากวางแผนเทรดบอทไปกับผมแบบฟรีๆนะครับตลอดชีพเลยนะครับตลอดชีวิตเลยเนี่ยนะครับก็เพียงแค่คลิกลิงก์ OKX อยู่ใต้คลิปของผมเนาะเพื่อนๆคลิกลิงก์นี้ได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆคลิกแล้วเนี่ยก็มาแจ้ง UID ได้ที่ห้อง Discord เนาะผมก็จะมีห้อง Discord เนี่ยเพื่อนๆก็เพิ่งมาแจ้ง UID ไปนะครับแล้วผมก็จะให้ยศซึ่งสามารถดูแผนในห้อง OKX Trade ฟรีได้นะครับก็สามารถเข้าร่วมได้ฟรีเลยครับโอเคแล้วอันนี้ก็เป็นแผนระยะสั้นของผมเท่านั้นเนาะก็เป็นการมองฝั่ง long ขึ้นไปนะครับเป็น grid bot อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 10% เท่านั้นนะครับและก็ยังมีส่วนในฝั่งของ DCA Future นะครับอันนี้เป็นแผนในภาพระยะกลางจนถึงระยะยาว อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะนะครับกว่าราคา Bitcoin จะวิ่งมาถึงโซนต่างๆของผมเนี่ยก็คงจะต้องรอไปก่อนนะครับซึ่งการวิ่งขึ้นมาในกรณีนี้เนี่ยนะครับในฝั่งกรณี future ของผมเนี่ยก็จะต้องมองว่าให้ Bitcoin ราคา rebound เพื่อที่จะต้องลงต่อด้วยนะครับผมถึงจะมีโอกาสได้กำไรก้อนโต ทีนี้ครับเพื่อนๆเรามาดูอีกหลากหลายมุมมองต่อจากนี้นะครับเหตุผลอะไรถึงอาจจะขึ้นมาถึงช่วง 31,000 ได้ ก็จะเห็นว่ามีกรอบ Channel Sideway ขาลงสีแดงๆตรงนี้อยู่นะครับบนอะไรครับบน Channel ขาขึ้นกรอบใหญ่ๆสีเขียวๆอ่ะเรายังคงอยู่บน trend line ขาขึ้นนะถึงแม้จะลงมาถึง 26,000 ก็ยังอยู่บริเวณ trend line ขาขึ้นนะครับแต่ที่นี่ครับเพื่อนๆเรามาโฟกัสในภาพระยะสั้นกันก่อนจะเห็นได้ว่า trend line ขาลงสีแดงเนี่ยจะเป็นแนวต้านที่สำคัญประมาณ 31,200 โดยประมาณนะครับเขาขึ้นมา test ไม่ผ่านลงมารอบนี้อาจจะเด้งขึ้นมาอีกอาจจะ sideway ลงไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกรณีหนึ่ง ส่วนกรณีต่อไปสิ่งที่ผมมองผิดก็คือว่า Bitcoin เนี่ยจะลงต่อมาอย่างต่อเนื่องจากสัญญาณ bearish divergence ใน time frame week เนาะเนี่ยสัญญาณ bearish divergence ใน time frame week นี่ครับ ซึ่งกรณีที่ผมจะมองผิดนั่นหมายความว่าจู่ๆนะครับราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งทะลุ high เดิมออกไป ปิดแบบเต็มๆแท่งทะลุ high เดิม MACD เนี่ยมีโอกาสที่จะ cross กันขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนั้นเนี่ยถ้าผมมองผิดนะ อันนี้ผมมีจุด SL อยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากมาย โอเค กรณีที่ผมมองผิดนั่นก็คือราคา Bitcoin เนี่ยมีโอกาสนะครับถ้าปิดเต็มๆแท่งอาจจะเบรกเหนือ 32,000 ขึ้นไปถึงช่วงเท่าไหร่ครับ 34,400 35,000 ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะครับทำไมถึงต้องขึ้นไปถึงขนาดนั้น เนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นว่า channel ขาขึ้นกรอบสีเขียวๆใหญ่ๆเนี่ยนะครับ Bitcoin มีการขึ้นมา test รอบที่ 1 มีการขึ้นมา test รอบที่ 2 ตรงนี้ครับอาจจะเป็นรอบที่ 3 ก็เป็นไปได้ จุด SL คือสิ่งที่สำคัญ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมมองว่า bearish divergence เกิดขึ้นแล้ว มันจะต้องลงอย่างรุนแรงเสมอไป ก็ถ้ามันผิดแผนหรือเลยจุด SL ของเรา อันนี้เราก็ต้องยอมแพ้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามุมมองของผมเนี่ยจะถูกเสมอไปนะ ฉะนั้นอันนี้เป็นอีกทิศทางหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันก่อนอื่นครับเพื่อนๆแผนการเทรดของผมเนี่ยอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครเนาะหน้าช่อง YouTube จะในคอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ก็ได้นะครับเพียงแค่วันละ 10 บาท หรือเดือนละ 300 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆกดสมัครหน้าช่องได้เลยเนาะชำระผ่าน Shopee Pay นะครับข้อมูลผมจะอัปเดตไว้ในชุมชน แล้วก็จะเป็นใน Discord ซะส่วนใหญ่นะครับโอเคทีนี้เราก็มาดูมุมมองอื่นกันบ้างนะครับนักวิเคราะห์คนอื่นเขาก็จะมองว่า Bitcoin มีโอกาสขึ้นมาถึงช่วงโซนประมาณ Fair Value Gap หรือประมาณช่วง Fibonacci ที่สำคัญที่ผมได้อัปเดตไปนั่นแหละเนาะประมาณ 35,000 หรือช่วงประมาณ 31,000 ดอลลาร์นั่นเองครับ เพื่อนๆก็รอโฟกัส TP ขา long ตรงนี้ หรือจะโฟกัสฝั่งขาลงก็รอโฟกัสแล้วกันนะครับ ซึ่งนี้ก็จะเป็นในฝั่งของสัญญาณ bearish divergence ที่เกิดขึ้นใน time frame daily เนาะผมก็ได้มองเป็นการ rebound เพื่อจะลงต่อไว้ก่อน ส่วนถ้าเขาจะ break high เดิมไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นการ SL ของผมไปแล้วกันนะครับและเหตุผลที่มาที่ไปอย่างหนึ่งในภาพระยะสั้นที่ผมมองว่า Bitcoin อาจจะไปต่อได้นั้นก็มาจากฝั่ง Open Interest แล้วก็ Funding Rate ที่มีการปรับตัวนะครับผมก็เลยมองโอกาสที่ราคา Bitcoin มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นในภาพระยะสั้นนั่นเองครับหรือเอาง่ายๆก็คือเป็นการขึ้นมาล้างสภาพคล่องที่โซนประมาณช่วง high เดิมนะครับก็จริงๆเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าสภาพคล่องด้านบนก็ยังคงมี ผมก็เลยไม่ได้ปิดโอกาสสักโอกาสนะเพียงแค่ว่าจุด SL เนี่ยมันก็จะต้องมีเหมือนกัน แต่พอเรามาดูสภาพคล่องในฝั่งขาลงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันชัดเจนมากกว่า ผมก็เลยให้นัยยะสำคัญพร้อมทั้งสัญญาณการกลับตัวต่างๆ ผมก็เลยให้นัยยะสำคัญหรือน้ำหนัก ไปที่การ rebound ไม่เกิน high เดิมเพื่อที่จะลงต่อไว้ก่อนตัวนี้ก็เป็นในฝั่งของ Harmonic เนาะก็เขาได้มองว่า Bitcoin อาจจะขึ้นได้แหละ ขึ้นได้ถึงไม่เกินประมาณ 32,400 32,500 ตรงนั้นจะเป็น liquidity ที่สำคัญนะครับ และก็อาจจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะ อันนี้ในมุมมองของ Harmonic นะครับ ก็ทิ้งท้ายกันที่ altcoin 1เหรียญแล้วกันนะครับ ก็เป็น BNB เนาะก็มีการปิดหลุด triangle กรอบใหญ่ๆลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นการ rebound ไม่เกิน 280 เพื่อที่จะลงต่อนะ เพราะว่านี่เป็น neckline แนวโน้มขาลงแล้วนะครับ และก็ระยะสั้นแอบมองเป็น bear flag ได้อยู่เหมือนกันใครที่ถือ BNB อยู่ก็ระมัดระวังไว้นะครับ ถ้าไม่เกิน 280 มีโอกาสสูงที่จะร่วงลงต่อได้เหมือนกันครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนะใครที่เทรดที่ OKX เพื่อนๆจะได้เข้าห้องเทรด BOT ฟรี ซึ่งมาแจ้ง UID ได้ที่ห้อง Discord เนาะแล้วก็คลิกลิงก์ OKX ของผมใต้คลิปนะครับ อย่าลืมทำตามเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะ และก็กิจกรรมล่าสุดนะครับอีก 11 วันเท่านั้นนะครับก็มีอีเวนต์ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกสำหรับผู้ที่ไม่เคยเทรดที่ OKX นะครับเพื่อนๆเพียงแค่ทำการฝากการเทรดครั้งแรก อยากได้รางวัลในบัตรกำนัลเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ทำตามเงื่อนไขตามเลเวลต่างๆ ได้เลยเนาะวันนี้ผมก็มาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆใครที่เข้าทันหรือใครที่ทันรถก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยเนาะยังไงลืมวางแผนรับมือกับความเสี่ยงกันด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ